สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันศุกร์ที่ 13 วันศุกร์ในสัปดาห์ที่ 2 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าวันนี้ระลึกถึงนักบุญลูเซียพรหมจารีและมรณสักขีนะครับประวัติของท่านก็น่าสนใจนะครับเป็น นักบุญมรณสักขีตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆเลยตามตำนานที่เล่าขานกันมานั้นนักบุญลูเซียเป็นเด็กสาวเกิดที่เมืองไซราคิวส์อยู่บนเกาะซิซิลีทางตอนใต้ของอิตาลีวันหนึ่งเธอได้ไปที่สักการสถานของนักบุญอากาธาที่คาตาเนียกับมารดาของเธอ ซึ่งต้องรับความทุกข์ทรมานจากโรคโลหิตไหลไม่หยุด ในขณะที่กำลังสวดอยู่ที่สักการสถานนั้นมารดาของเธอหายจากโรคอย่างอัศจรรย์ นักบุญลูเซียจึงได้ตัดสินใจสละทรัพย์สมบัติฝ่ายโลก เพื่อไปทำงานรับใช้คนยากจน และได้ปฏิญาณว่าจะถือพรหมจรรย์ และยกเลิกการแต่งงานกับชายหนุ่มตระกูลสูงที่เคยกำหนดไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อจะมอบชีวิตของเธอทั้งครบแด่พระเป็นเจ้า ชายหนุ่มคู่มั่นหมายนั้นโกรธมากที่เธอทำเช่นนี้จึงได้กล่าวหาเธอต่อหน้ากงสุลโรมันว่าเธอเป็นคริสตชน ซึ่ง ถือเป็นการหมิ่นเกียรติต่อกฎหมายของจักรวรรดิโรมัน แต่เธอกลับประกาศความเชื่อของเธออย่างกล้าหาญ เธอจึงถูกตัดสินให้รับความทรมานโดยไฟและน้ำมันเดือด เธอยอมรับทรมานแสนสาหัสโดยไม่ถอยหนีและไม่แสดงความอ่อนแอให้ปรากฏเลย เธอกล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงให้ฉันต้องสู้ทนกับสิ่งเหล่านี้เพื่อปลดปล่อยคริสตชนให้เป็นอิสระจากความกลัวที่ต้องทุกข์ทรมาน และแม้เธอจะถูกดาบจ้วงฟันเข้าไปถึงคอหอย แต่เด็กสาวผู้นี้ยังไม่สิ้นลมจนกระทั่งเธอได้รับศีลมหาสนิท สำหรับการเดินทางครั้งสุดท้ายไปสู่สวรรค์เธอก็สิ้นชีพในช่วงการเบียดเบียนของจักรพรรดิ ดิโคลเตียน ในปีค.ศ. 304 เธอได้ภาวนาฉันเป็นเพียงผู้รับใช้ผู้ยากจนของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์ เพียงผู้เดียวที่ฉันถวายทุกสิ่งเป็นปรีบูชาฉันไม่มีสิ่งใดมอบถวายอีกแล้วนอกจากตัวฉันเท่านั้น ครับพี่น้องก็ เรื่องนี้ก็เป็น ประวัติย่อๆนะครับสั้นๆของ ผู้หญิงตัวเล็กๆเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีความเชื่อที่มั่นคงหลังจากที่ได้ เห็นได้พบกับอัศจรรย์ที่พระเป็นเจ้าได้ทำให้มารดาของเธอนั้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วเธอก็แน่นอนก็เป็นคนที่มีฐานะนะก็สละทรัพย์สมบัติต่างๆทั้งหมดเลย แล้วก็ ออกไปช่วยเหลือคนยากคนจน ได้ปฏิเสธการแต่งงานกับหนุ่มคนหนึ่งที่ร่ำรวยตระกูลสูงเธอก็ปฏิเสธแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็ จะทำงานหน้าที่ของเธอตลอดชีวิตด้วยการถวายชีวิตอุทิศชีวิตของตนนั้นเพื่อช่วยเพื่อนพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากที่ยากลำบาก ด้วยเหตุนี้เองเธอจึงต้อง รับทรมานชายหนุ่ม คนนั้นคู่มั่นคู่หมายของเธอนั้นก็โมโหก็นำเรื่องไปฟ้อง จักรพรรดิซึ่งแน่นอนในปีศตวรรษที่2ที่3นั่นเป็นการเบียดเบียนศาสนาอย่างรุนแรงใช่ไหมคนที่เป็น คริสตชนก็ถูกไล่ล่าฆ่าฟันไปฟ้อง จักรพรรดิโรมันว่าเธอเป็นคริสตชน เมื่อเป็นเช่นนั้นเธอก็ถูกจับ แล้วก็ถูกทรมาน ในนี้ก็บอกว่าด้วยไฟ ด้วยน้ำมันเดือดอะไรต่างๆนั้น เธอก็ยอมทนทรมานทุกอย่างเพื่อ เป็น แบบอย่างให้กับผู้อื่นทรมานที่จะไม่กระทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการยอมรับทนทุกข์ทรมานนะครับอย่างแสนสาหัสและที่สุดแล้วก็ถูก ฟันถูกทำร้ายจนกระทั่งสุดท้ายก่อนจะตาย เธอรับศีลมหาสนิท แล้วเธอก็สิ้นใจในปีค.ศ. 304นะศตวรรษต้นศตวรรษที่3พี่น้องในชีวิต ของเราเนี่ยคำภาวนาของท่านนักบุญลูเซียก็เป็นอะไรที่น่าสนใจน่าเอาใจใส่นะฉันเป็นเพียงผู้รับใช้ผู้ยากจนของพระบิดาเจ้าพระองค์เป็นเพียงผู้เดียวที่ฉันถวายทุกสิ่งเป็นปรีบูชาและท่านก็ทำเช่นนั้นจริงๆทุกสิ่งจริงๆก็คือชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นพี่น้องเวลาที่เรามีความทุกข์มีความยากลำบาก เราไม่ได้ถูกเบียดเบียนกับท่านเหมือนกับท่านหรอกแต่ว่าบางทีเราพบกับความทุกข์ยากลำบากพบกับคนที่ไม่ชอบเราพบกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะเราอย่าท้อแท้เราอย่าหมดหวังเราต้องคิดถึงความรักของพระเป็นเจ้าความทุกข์ยากลำบากนั้นสร้างเราให้เข้มแข็งในความเชื่อคนที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าก็จะสามารถผ่านอุปสรรคผ่านความยากลำบากความทุกข์ไปได้นะถ้าเราเป็นอย่างนั้นถ้าเรามีความมั่นใจอย่างนั้นในพระเป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอให้เราทุกคนนะครับมั่นใจแล้วก็เห็นแบบอย่างของนักบุญลูเซียแล้วก็ ขอให้เราได้ เข้มแข็งมั่นคงและดำเนินชีวิต หรือฟื้นชีวิตของเรา ด้วยความมั่นใจต่อไปในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า ซึ่งเราจะต้องทำให้ชีวิตนั้นเข้มข้นและก็เข้มแข็งมากขึ้นในความรักต่อพระองค์และต่อเพื่อนพี่น้องในทุกๆวันนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด